ได้ครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
พร้อมนะ
ครับ
พร้อมไหมจ๊ะไปค่ะ
ไปไหนครับ
<laughs> ไปวีโว
อ๋อไป vivo vivo วี
ไปวีโว
ห้าสิบ ครับ
มันจึ้งแค่ไหน
โอ้ยมันจึ้งมาก มันมันจึ้งมากเพราะว่าเขา
ยังไงคะยังไงคะมันจึ้งยังไง
เมื่อกี้จะหยิบออกมาแล้ว แต่นี่ไม่ใช่รุ่น วี ห้าสิบ แต่ว่า vivo เขาดีทุกรุ่น
อ่า
แต่ต้องบอกว่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลว่าไงนะฮัลโหลคือเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันคือกล้องมันคือเลนส์ของเขา มันคือเลนส์ไซส์ซึ่งเป็นเลนส์เดียวกับที่เป็นใช้กล้องใหญ่อะ
อ่า อ๋อ
แล้วเขามีไฟแบบกลมๆใช่ไหมเหมือนที่แบบสาวๆเขาชอบใช้อะใช่ไหมเวลาถ่ายภาพอะ
หนุ่มๆก็ใช้ได้อ่ะ
โอ้ครับขอบคุณครับโอเค make a wish เราเพิ่งเจอกันเมื่อวานขอให้ทุกคนที่นี่มีความสุขไป เติบโต
เดี๋ยวนะคน
เติบโตเอ่อเป็นคนที่เก่งขึ้นขึ้นครับขอบคุณครับผมขอบคุณ vivo ครับโอเคโอ้ขอบคุณครับผมอ๋อชุดนี้เลยที่ถ่ายไปขอบคุณ vivo นะครับผมก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาเมื่อวานครับผมก็ดีใจมากเมื่อกี้ตกใจนะ
อันนี้ก็ตกใจ
เมื่อกี้ตกใจมาก
จริงหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคน
ตกใจด้วย
ขอบคุณทุกคน
เอาเอางานก่อนงานถ่ายรูปเมื่อกี้นี้
สวยเลยนะ
สวยเลย
สวยเลยดูดีงดงามมันจึ้งมันจึ้ง
จึ้งมาจึ้ง
มันจึ้ง
ไฟแฟลชอันใหญ่ด้วย
ไฟแฟลชอันใหญ่มันทำให้หน้าเรานวลไงมันเหมือนเวลาเราไปร้านตัดผมเนี่ยหรอปะที่แบบเฮ้ยอย่าเปิดไฟขาวต้องเปิดไฟเหลืองแล้วพอไฟเหลืองมันทำให้หน้าเรานวลขึ้นใช่ vivo วี ห้าสิบ ทำได้แบบนั้น
มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์โปยังไงบ้าง
เฮ้ยผมชอบถ่ายภาพผมชอบเก็บ moment ก็เหมือนคือเหมือนจะที่เห็นตามที่ต่างๆเลยล่าสุดโปไป Dior มาแล้วตอนนั้นเขาบอกว่าโอเคเราเพิ่งเริ่มงานกับ vivo เขาก็เลยเอาให้ทดลองใช้แล้วตอนนั้นก็มีมีเป๋าใบเล็กไงก็ใส่ไปด้วยใส่ไปด้วยเสร็จปั๊บครั้งนั้นอ่ะคิมโจนเขาเขาโชว์ดีมากเราก็เลยแบบอยากถ่ายเก็บไว้แล้วทำคอนเทนต์กับ Dior เนี่ยเขาบอกให้ถ่ายเยอะๆนะเราก็ถ่ายไว้ ก็ก็แอบตกใจเหมือนกันที่แบบเฮ้ยเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอคิมโจน แต่ว่าเราเก็บภาพไว้ใน vivo แล้วอืม
ชัดแจ๋วเลย
มันชัดแจ๋ว เอาฮัลโหลว่าไงนะครับผม
เอาอีกแล้ว
ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลย คนเยอะแป๊บนึง คุยกับใครอ่ะ
แล้วปกติโปเป็นคนชอบถ่ายรูปตัวเองหรือถ่ายรูปให้คนอื่น
ชอบถ่ายรูปทั้งตัวเองและคนอื่น ตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นการเก็บว่าโอเค วันนี้เรามันเป็นวันไหนนะ เราอยู่ที่ไหนนะ เราทำอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปคนอื่น อืม
มุมไหนเราสวยแล้วอยากรู้ว่ากล้องเนี้ย
อืม
เราเราหล่อมุมไหน
เออไม่แน่ใจว่าหล่อมุมไหน แต่ว่า มันก็ได้ทุกแบบอะนะ
เออได้ทุกแบบเออ
เออเพราะว่าถ้ากล้องดีทุกอย่างมันจบไงใช่ป่ะ
เอ อ
มันจะจบปัญหาทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าถ่ายมาแล้วติดคนใช่ป่ะ
เอไอลบเหรอ
เขามีเอ ไอ
เออ
erase สามารถลบได้ อ่า ฟังมาตะกี้ เราก็ลองแล้ว เอ้ย ลบลบได้จริง ๆ
เรากดทิ้งได้เลย
ใช่ อะไรไม่ชอบเรากดทิ้งกันเลย
เออลบเราไปเลย
ลบออกไปเลย เนี่ยเดี๋ยวลบเลย
หมายถึงว่าพวกวงพี่
อ้าว
อ๋อ ชอบชอบชอบอยู่ ชอบอยู่ ขอโทษขอโทษขอโทษ
ฝากฝากฝาก ฝาก ฝาก vivo หน่อย
อ๋อ ฝาก vivo ก็จริงๆ vivo อ่ะ คือโปได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งนะ โปรู้สึกว่าเขาเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างเสถียร และที่สำคัญทุกอย่างมัน smooth โดยเฉพาะการถ่ายภาพ เชื่อไหม อ่าเวลาที่โปดูของชิ้นเล็กๆอ่ะโปชอบของวินเทจ แล้วโปจะโปต้องใช้กล้องโปโปใช้กล้องส่อง เมื่อกี้ลองใช้ vivo Zoom เฮ้ยชัดโคตร
สุดยอด
จริงๆ ไม่ต้องมาส่องแล้วนะมันส่องอาจจะเล็งยากใช้ vivo Zoom ไปเลย แล้วเขามี stage mode ไปดูคอนเสิร์ตใช่ปะซูมไปซูมไป
อ๋อ
ดูได้เลย
แต่เห็นชัด
ชัดแจ๋ว
เออ
ชัดแจ๋วร้องตามได้เลย ไม่ต้องดูหน้าจอหลักเขาละดูใน vivo แทน
เออ พวกพี่ต้องไปซื้อแล้วใช่ปะ
ต้องซื้อเลย ต้องซื้อแล้วเอามาอวดกัน
เออ
อ่า
อ่ะไปปารีสมา
อืม
เป็นยังไงบ้าง
หนาวอะ หนาวหนาวมากหนาวมากจริงๆ
หนาวใช่ไหมมันหนาวเออ
เพราะว่าเอ่อก็ไปโชว์ โชคดีที่โชว์ครั้งเนี้ย โอเค มันใส่ชุดเหมาะกับฤดูพอดี มันเป็นชุดที่แบบหนาๆหน่อยใส่ชุดคลุมสีดำๆแล้วก็ถือกระเป๋า รู้สึกว่า เออ เขาเป็นเมืองที่งดงามมากเลยอะแล้วพอใช้โทรศัพท์ vivo ถ่ายอ่ะ เออ มันสวยขึ้น อันนี้แบบ เดี๋ยวหาว่าขายของ มันคือเรื่องจริงนะ
ขายอ่ะขาย
<laughs> โอเค ขายของเลย <laughs> แล้วก็เอ่อโชว์ Dior ก็ดี แล้วก็รู้สึกประทับใจที่ เราได้ดูโชว์ครั้งสุดท้ายของคิมโจน เราได้มีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วย แล้วเป็นหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุด แล้วชุดเราก็รู้สึกว่าคิมโจนเจ๋ง เขา genius จริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีโอกาสได้ไปถ่ายซีรีส์ชาย
เออน่ะกำลังจะเข้าเลยอ่ะ
กำลังจะเข้าเลยเหรอ
อ่ะ
โอเค ก็ซีรีส์เรื่องชาย คือเราก็จัดทีมกันไปไง เราก็เซตระบบก่อนที่ไปถ่าย ว่าโอเค คือตัวละครมันมีตัวละครหนึ่งที่เขาเรียน เอ่อปตรีปโทปเอกที่นั่น นั่นหมายความว่าเขาก็จะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง เราก็เลยไปได้ได้มีโอกาสถ่ายที่นั่น ซึ่งเรายังไม่บอกกันว่าตัวละครนั้นคือตัวละครไหน แล้วก็ถ่ายไปคือทุกอย่างมันสวยงามมากต้องต้องรอติดตามแล้วบรรยากาศฟ้าฝนมันแบบมันลงตัว
เป็นใจให้หมดเลย
ใช่แล้วทีม Be On Cloud ทุกคนก็ก็เก่งมากอะ support
เก่งจนพี่มายต้องไปยกไฟขาตั้งไฟอะไรยังไงต่อเลย
ใช่ วันนั้นพี่มายเขาไม่ได้ถ่ายไง
อ๋
คือมันมีนักแสดงคนฝรั่งเศสอ่ะเขาเป็นนักแสดงเลยนะ
อ
เพราะว่า อ่าถูก cast มา แล้วก็มาร่วมเล่นในนั้น เสร็จปั๊บเลยวันนั้น โปงเข้ากับพวกเขาพี่มายก็เลยว่างไงก็เลยไปช่วยยกเขาถือไฟให้ด้วยนะ
อยากให้โปเล่า
อืม
feel การทำงานมันเป็นยังไงบ้าง
การทำงานตอนแรก ตอนแรกเราก็มีการคุยเรื่องบทกันก่อน คุยเรื่องตัวละครว่ามุมมองตัวละครเป็นยังไงบ้าง แล้วเสร็จปั๊บพอไปถึงแค่นั้นอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรื่องราวมันจะเกิด ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วตากล้องอ่ะ ซึ่งคือพี่เปียเขาก็น่ารักมากเขาก็ เขามาวันแรก วันนั้นเรายังไปดูโชว์อยู่ เขาก็เดินไป scout โลว่าตรงไหนบ้างที่มันสวยงดงามอะไรเงี้ย ซึ่ง มัน มันไม่เหมือนเซตขึ้นมาในสถานที่จริงนะ เพราะมันมีฟ้าฝนลมแดดอากาศที่แบบสวย แล้วก็เป็นการทำงานของทีมที่น่ารักมาก เพราะอากาศมันมันยากจริงๆอ่ะ คือถ่ายเนี่ยที่ร้อนๆอ่ะมันสามารถทนได้นะเหงื่อมันเช็ด แต่พอถ่ายที่หนาวอ่ะ มันทนยากนะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่พูดมันก็จะแบบพูดแบบแบบนี้ออกมาค่ะเพราะมันนานแล้วมันปากมันแข็ง
การทำงานในที่ใหม่ๆกับคนคนใหม่ๆมัน
ก็ถูก
เปิดประสบการณ์ให้เราอย่างไงบ้าง
มันเปิดประสบการณ์ว่าจริง ๆ แล้วภาษามันก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าภาษา มันคือ จิตใจอะภายในความรู้สึกที่เราส่งผ่านกันมา เพราะตอนนั้นก็เล่นกับนักแสดงฝรั่งเศส คือโปก็ไม่ได้ถนัดฝรั่งเศสมากขนาดนั้นหรอก แต่ทุกครั้งที่เวลาคุยกันอะเราดูสีหน้าแววตาท่าทางของเขา ความรู้สึกเขาที่เขาส่งมา ซึ่งเออ อันนี้มันเจ๋งมากๆเลย อืม
ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเออ ใหม่ๆสำหรับเราเหมือนกันนะ
ใหม่มาก แล้วก็มันก็เป็นการยืนยันว่า โอเค ความความเชื่อ ในการสื่อสารกันทั้งโลกอ่ะ มันคือความจริงใจกับสิ่งที่ทำ สิ่งที่อยากสื่อสารจริง ๆ เพราะมันเพราะว่าเคยมีคนต่างชาติบอกเหมือนกัน แบบได้นั่งคุยกันนะเขาบอกว่า คือภาษามีหลากหลายเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่คนจะรู้แน่นอนมันคือความรู้สึก ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะเขาก็จะสัมผัสได้
นี้เราก็คือไปถ่ายอีกไหมคะคือคือ
แต่ เราส่วนใหญ่ถ่ายในไทยแล้ว
อ่า
ใช่
แสดงว่าตอนนี้มันเดินทางมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ยี่สิบ ยี่สิบจากหนึ่งร้อย
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องแบบอย่างจริงจัง แล้วก็จะมีเอ่อ showcase ต่างๆอะไรเงี้ย อืม
ชายจบแล้ว ยังไม่หมายถึงว่าแบบว่าเรื่องนี้ตี๋ใหญ่
ตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร
อ่า
อืม
วันนี้มาแบบไม่ได้
อ่ะไม่มีหนวดไม่มีเขา
ไม่มีหนวดแล้ว
หาที่โกนหนวดเจอแล้ว
อ้าวเหรอ
เจอแล้วโอ้โหลืมลืมแวะซื้อวันนั้น
อ๋อ
แล้วเลยล่าสุดก็โกน ล่าสุดเพิ่งไว้หนวดเพราะว่าเอ่อกลับไปถ่ายเพิ่มต่างๆ ในการที่เชื่อม ในรอยต่อที่รู้สึกเอ้ยโอเคเราสามารถเพิ่มตรงนี้ให้คนได้เข้าใจมากขึ้นได้เข้าใจว่าตี๋ใหญ่คือใครเขา เขาผ่านอะไรมาบ้างเขาน่าสนใจยังไง เพราะว่าเขาเขาก็เหมือน legendary คนหนึ่ง ที่เคยเกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ แล้วพอคือเชื่อว่าเด็กยุคหลังเขาก็คงไม่รู้จักกันแหละมันมันก็เป็นการถ่ายทอดในอีกมุมนึงในความเป็นคนของตี๋ใหญ่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วการที่เขาเขาเป็นอาชญากรเนี่ย เขามีมุมความเป็นมนุษย์ยังไงทำไมเขาถึงต้องทำแต่เขาผ่านอะไรมาบ้าง
มันมันมีเรื่องใหม่ๆที่ตัวละครครั้งเก่าไม่ได้สื่อสารแต่มันจะสื่อสารผ่านทาง
ใช่กำลังสื่อสารทางนี้เพราะว่าไอตอนตอนนั้นที่คือก่อนหน้าที่จะเล่นเรื่องเนี้ย เออพี่อุ๋ยก็น่ารักมากเราเราก็บอกกับคือทีมโปแล้วก็โปก็บอกว่าโอเคโปมีความสนใจในแง่ของเสื้อผ้านะ costume
อ่า
แบบโปและทีมขอได้ไหมอะไรเงี้ยขอให้เราแบบมีมุมมองนะเพราะเราก็ชอบในยุคต่างๆเนี่ยแล้วพอเราไปศึกษาฟังประวัติเขาฟังเรื่องราวเขาจริงแล้วมันมีรูปจริงเขาด้วยนะ แล้วเขาเป็นคนหนึ่งที่ เขาพูดน้อย แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์และและเท่มากๆอ่ะอืมแล้วแล้วเขาเป็นคนจริงแล้วเขารักพวกพ้องแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้เราสื่อสารเป็นยังไง แล้วการเลือกใช้ชีวิตของแต่ละอย่างเขาอ่ะมันเป็นไงบ้างเราเลยหยิบแว่นเหลืองขึ้นมาว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะอยากจะปิดพรางความรู้สึกต่างๆแต่เขาก็ยังอยากมองเห็นบางอย่างอยู่ที่เขาเลยโปเลยเลือกใช้แว่นสีเหลืองเพราะแว่นสีเหลืองอ่ะมันสามารถมองตอนกลางคืนเห็นได้ชัด
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โปเสนอไปด้วย
ใช่เป็นสิ่งที่โปเสนอไป
อ่า
แล้วก็มีจนกระทั่งแบบเสื้อยีนหรือแม้แต่กางเกงแบบ ขาม้าหรือบูทที่เขาใส่อะไรเงี้ยหรือเข็มขัดโปก็ไปสั่งหล่อมาใหม่
ขา อืม
แบบเฉพาะตัวละครนี้ แบบคนนี้ก็จะเป็นตีในแบบ ในในแบบของอโปในแบบของทีมตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร
มันเหมือนเราเบนตัวเองเข้าไปในตัวใหญ่ด้วย
เราต่าง blend เข้าหากันเพราะเราเชื่อว่าเราเชื่อว่าเขายังอยู่ และเราเชื่อว่า เราจะขอโอกาสเป็นคนถ่ายทอดเขาออกมาให้คนได้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วในมุมที่คนเห็นเขาว่าเขาเป็นอาชญากรหรืออะไรเงี้ย เราถ่ายทอดว่าเฮ้ยเขาแค่โดนทำร้ายมาตอนเด็ก มันเลยกลายที่เขาต้องสู้แล้วพอเขาได้สู้เสร็จปั๊บมันดันมันดันถอยไม่ได้แล้วอะ แล้วเสร็จปั๊บเขาก็ต้องเดินต่อเดินต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คาดว่าจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
คาดว่าน่าจะเกือบเกือบสิ้นปี
สิ้นปีนี้
ใช่
อ๋อตี๋ใหญ่เวอร์ชันอาโป
ตี๋ใหญ่เวอร์ชันอโป
ต่อไปไม่เรียกอาโปแล้วเรียกตี๋ใหญ่
เรียกตีใหญ่
ครับผม
ได้
เรียกตี๋ใหญ่ได้เลย
ได้เลย
เอออ่า
ตีใหญ่ตอนนี้อายุสองขวบ
วัน
ตี๋ใหญ่นี้อ่าสี่ขวบแล้วฮะ
กี่ขวบแล้ว
ก็เพิ่งผ่านวันเกิดมายี่สิบสี่
สี่ขวบแล้ว
อ่า
กุมภาพันธ์ ผ่านมาแล้ว ตอนแรกสามขวบตอนนี้สี่ขวบแล้ว
จบแล้ว
ตอนนี้โตกว่าน้องเนยแล้ว
เออดีใจด้วย
อืม เออถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นตี๋ใหญ่แล้วน้องเนยเดินผ่านนี่สกัดขานะ
อ่
เออ
เออเดี๋ยวกิ้งไม่มีใครช่วยนะเนย
า
แต่ยังไงเรายังเป็นพี่ชายคนโปรดตลอดเวลา
ไม่ไม่ใช่คนโปรดเหมือนเดิม
ตำแหน่งนี้เป็นของคุณคนเดียวเลย
ใช่ล่าสุดไปบ้านเขามา ไปบ้านเขาแล้วเขาเขียนว่าพี่อโปดื้อที่สุดไม่ได้โปเลยเอา
อ่า
Post-it ไปแปะว่าไม่พี่อโปน่ารักที่สุดน้องเนย
เอ อเป็นไงชื่อเรามันอยู่ในสมุดจดอันใหญ่โตของเขา
อยู่ในสมุดจดล่าสุดนี่เขาเพิ่ง ดี เอ็ม มาพี่อโป Happy Birthday นะ
อ่า
เอ อเราโหนี่นี่เดี๋ยวต้องตามกลับเข้าไปดู
แล้วเขาส่งของขวัญอะไรมาให้เราไหมน้องสาวสุดที่รัก
โอ้โห หรือเขาอาจจะส่งแบบดึงขนตัวเองมา
ว้าย
เออ เอาเก็บไว้ไง
อ๋อ
เออแบบ อืมแล้วเดี๋ยวพี่เอามาเนี่ยแปะแปะเป็นหนวดเลย ตี๋ใหญ่เวอร์ชัน
น้องเนย
มีมีเนยน้องเนยเหรอ
เวอร์ชันน้องเนย
อ่ะขออนุญาตสามสิบเอ็ดปีแล้วเรา
ครับ
อ่ะ อ่ะอายุจริงไง
อายุจริงสามสิบเอ็ดปี
เออ มีไงคะสามสิบเอ็ดแล้วเราก็โตในระดับหนึ่งว่า
อืม
เรามองเป้าหมายอะไรยังไงบ้าง
โบก็มองเป้าหมายคือจริงๆก็มองเป้าหมายเดิมมาสักระยะใหญ่ๆแล้วครับว่าอยากทำงานกับคนที่ตั้งใจทำงานคนที่รักงาน อืมคือจริงๆหลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยอโปอยากจะไปทำงานแบบระดับโลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยโปว่ามันเป็นเรื่องรองนะแต่เรื่องหลักมันคือการที่ คือพอคือพอมันเป็นระดับโลกอ่ะมันมันต้องมี process ในการคิดเยอะ เพราะว่ามีคนหลากหลายมีหลายเชื้อชาติหลายความเชื่อที่เขากำลังมองอยู่อย่างเช่นการทำงานกับ Dior หรือ Piaget เงี้ยเขาต้องคิดเป็นระบบ แล้วเขาก็ต้องส่งต่อกันมา มันจะไม่ให้แบบว่า ฝั่งฝั่งนี้คิดแล้วแล้วออกได้เลยไม่ใช่มันต้องเป็นการคิดระบบและวางแผนกันมาตลอดทั้งปี งั้นเนี่ยโปอยากร่วมงานกับกับคนที่เขาวางวางแผนมาแบบนี้คือมันทำให้งานมันมันขึ้นอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเฮ้ยโอเค ช่วงนี้มันมีกระแสอยู่แล้วเราต้องเติมไปเพราะว่าโปโปโปเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนั้นโปอยากทำงานที่มีคุณภาพ ต่อให้วันนี้ คือถ้าเป็นในแง่ของ การที่ชื่อเสียงที่มันน้อยลงอ่ะโปก็ยังเชื่อแบบเดิมว่าโปอยากทำงานที่มีคุณภาพเพราะโปอยากจะกลับไปเห็นผลงานรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราภูมิใจอะไรเงี้ย อืม
ไม่อยากเสียใจทีหลังก็เลยทำให้เต็มที่เลย
ใช่ไม่อยากเสียใจว่าเราทำอะไรลงไปคือเราคือเรารู้สึกว่า เรื่องหน้าตาหรือภายนอกอ่ะ ที่ ที่แบบช่างหน้าช่างผมทำให้เงี้ย มันลดลงไปอยู่แล้วแหละมันก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาที่หน้าตาดีกว่าเราทำได้ดีกว่าเราเก่งกว่าเรา ทำได้มากกว่าเราแต่ว่าอะไรเหรอที่มันเป็นเราจริงๆอ่ะมันก็เหมือนกับคอนเซ็ปต์นี่แหละ คือคือคือมันดีมากนะเขาถามว่าแบบ self love ของโปคืออะไร โปก็บอกว่ามันคือการรักตัวเองก่อนพอรักตัวเองก็คือถามว่า เราทำอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย แล้วเราก็ จะ be myself แบบที่เราเป็น
คือถ้าเรารักตัวเองได้เราก็จะสามารถส่งความรักให้คนอื่นได้
ใช่ เราต้องเชื่อก่อนว่าที่ว่าสิ่งที่เราทำมันคือเราทำเพราะว่าเราอยากทำ
อืมเหมือนปีนี้ก็คือรายล้อมด้วยความรักจากแฟนๆและจากคนรอบข้างเยอะมาก
อืม ใช่ ล่าล่าสุดมีโอกาสได้ออกแบบกับแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์หนึ่ง ซึ่งเขาน่ารักมากอะนะ ก็ก็ตอนที่เข้าไปคุยอะเขาก็ถามว่าเรามีมุมมองไง เราอยากทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราก็เล่าให้เขาฟังไปว่าเอ่อจริง ๆ โปอะโตแล้ว โตในยุคในในในอายุ สามสิบ แล้ว แต่โปแค่ชอบความสดใส โปแค่ชอบอะไรที่มันแบบมันมีชีวิตชีวา งั้นอยากจะแบบโอเค เราชอบสีพาสเทล เราอยากทำอะไรแบบสีชอล์กเหมือนเด็กๆก็วาดตามกำแพงเงี้ย เออมันดูแล้วมันสดใสสดชื่นอ่ะเขาเลยออกแบบมา แล้วช่วยช่วยช่วยกันออกแบบเสร็จปั๊บเออเขาก็น่ารักมากที่เอาแบบที่เราเขียนน่ะไปอยู่บนนั้นเราก็มันภูมิใจอ่ะ เพราะวันที่ขายอ่ะ คือเราไม่รู้ว่าขายวันไหน เสร็จปั๊บทีมแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์นั้นถามว่าเขาขอให้ขายวันเกิดได้ไหมยี่สิบสี่กุมภาใช่ผมบอกว่าเออดีนะ เพราะว่าจริงๆแฟนๆเขาก็จะให้ทุกความรักทุกอย่างสิ่งของหรืออะไรก็ตามอ่ะมาในวันเกิดเราเลยรู้สึกว่าเราอยากส่งกลับในมุมของเราอ่ะที่เราตั้งใจทำมากอะให้กับเขาในวันเกิดด้วย เสร็จปั๊บโหแบบทุกคนแบบน่ารักมาก support ดีมาก เรารู้สึกว่าภูมิใจอ่ะเมื่อเมื่อวานก็นั่งดูทั้งวันเลยภูมิใจอ่ะภูมิใจภูมิใจรวมถึงแบบการ happy birthday ของแฟนๆสิ่งที่แฟนๆทำให้ทั่วโลกอ่ะแบบภูมิใจอยากจะไปหาทุกที่เลย เดี๋ยวซื้อเครื่องบินเจ็ตก่อน
โอเคได้
พี่ไมค์ให้พี่พี
ถ้าอยากให้อาโป่
ไม
ขอบคุณแฟนคะ
ค์ พี่ไมค์ให้ของขวัญอะไรไหมคะให้คำอวยพรหรือของขวัญในเนี้ย
พี่ไมค์ให้พี่ไมค์ทักมาในไลน์แล้วบอกว่า Happy Birthday นะครับอืมสุภาพยันตัวอักษรนะนะ <laughs> เออแล้วก็ตามไปแบบตามโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ เออเขาเขาก็น่ารักอ่ะ เป็นคนหนึ่งที่ทำให้โปรู้จักคำว่าคำว่าแบบใจเย็นๆอ่ะนะ คือเพราะเพราะก่อนหน้านี้คือเราเราเด็กกว่าเขาเราเป็นคนแบบทำอะไรเราเต็มที่ แต่เขาบอกว่าเฮ้ยแบบใจเย็นใจเย็น แล้วการกระทำของเขามันก็สอนเราด้วยอะไรเงี้ย ก็จริงๆก็ก็โตด้วยกันมาก็ดีใจที่เรื่องชายอะมีมีเขาอยู่ข้างๆเงี้ยเราโตไปด้วยกัน
ค่ะอยากให้ขอบคุณแฟนๆเราที่แบบมอบความรักมาเสมอมาเลย
เออถ้าอยากขอบคุณแฟนๆที่ยังมอบให้ความรักอย่างต่อ
ขอบคุณแฟนๆ มาก ๆ จริง ๆ ไม่ว่าจะส่งผ่านความรักมาในช่องทางไหน หรือส่งผ่านอะไรมา หรือทำอะไรให้ ก็เดี๋ยวตามกลับไปดูแล้วเดี๋ยวจะอ่าจะฝากลิงก์ไว้ให้ส่งจนคลิปต่างๆ ส่งอะไรอย่างเงี้ยมา เพราะว่าจะเก็บไปด้วยในทุกๆ ปีนะครับ ก็ดีใจมากที่มีกันแล้วก็support กันมา เพราะจริงๆแล้วอโปคงเดินไปคนเดียวไม่ได้อะถ้าเกิดไม่มีทีม ไม่มีพี่ๆสื่อไม่มีแฟนๆ ทุกคนทั่วโลกนะฮะก็ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณมากๆ แล้วก็เอิ่ม for for lots of fans of mine um thank you so much for supporting me as a way um thank you so much for um looking at me um looking after me as a way um what you have done for me um I appreciate it so much and thank you. And I'm gonna attach the link in order to um Send your video or whatever you you've just done for me. I'm I'm gonna collect of them every year and thank you so much อาโปณัฐวิญญ์ครับอาโป five five five
โอเค ขอบคุณค่ะ Happy birthday คุณอาโป
ขอบคุณครับ
Happy birthday คุณอาโป
โปสี่ขวบ